สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องมอสซอยวัดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำปัตตาเลี่ยนที่ใช้งานมา หลายปีแล้วนะครับ ก็ใช้งานแบบสมสมบุกสมบันนะครับ ใช้แบบ ใช้อย่างแบบหนักมากเลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นปัตตาเลี่ยน shunmei นะครับ แปดศูนย์แปด เอ นะฮะ ตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนที่ผม ใช้มาได้ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ตัวนี้คือ ลักษณะการใช้งานเนี่ย ผมจะเปิดทรงแล้วก็เก็บงานนะครับในตัวเดียวนะ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะ มีความแรง ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ ถือก็ถือว่าแรงอยู่นะ ไม่ถือว่าแบบด้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ฟังนะ คือจริงๆผมมีปัตตาเลี่ยนหลายตัวนะครับ หลายตัวมากเลยนะ มีปัตตาเลี่ยนหลายตัวมากก็ ใช้หลายตัวแล้วนะครับ แต่พวกหลักๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลักๆจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ หลักๆ Super V แล้วก็ วี ที อาร์ นะครับ แต่ที่แบบใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับ ใช้ตั้งแต่เรียนตัดผมยัน ไปจนเปิดร้านได้ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมรับรองเลยนะครับ shunmei แปดศูนย์แปด เอ นะครับ ตัวนี้นะฮะ มันจะมีอยู่สามสีนะครับ สีทอง สีแดง แล้วก็สี สีเทานะ ประมาณนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะ ก็น่าจะมี อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มันจะมีรุ่นใหม่แล้วนะ ก็จะเป็นพวก อ่า shunmei แปดศูนย์ อ่า แปดหนึ่งแปด อะไรประมาณเนี้ย แต่ผมแนะนำก็เป็น แปดศูนย์แปด เอ นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นฟันแบบธรรมดานะครับ เป็นฟันธรรมดาแบบนี้นะครับ ไถทรงนักเรียนก็ได้นะ เดี๋ยวนี้คนไม่ตัดทรงนักเรียนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้คนไม่ตัดแบบนี้กันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก อ่า พวกแฟชั่น พวกอะไรกันนะครับ แฟชั่นต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่นะ ที่ตัดกันนะครับ จะเป็นแฟชั่นซะมากกว่านะ ตัวเนี้ยผมก็จะแนะนำเลยนะครับ ใช้เปิดทรงได้นะครับ ตัดทรงนักเรียนได้ ตัดให้ผู้ใหญ่นะ สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่อยากจะเอาไปตัดให้สามีให้ลูกนะครับ ก็ ผมก็จะแนะนำตัวนี้นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะ ราคา หลักร้อยนะครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน นะ ราคาหลักร้อยนะครับ อ่า ก็ถ้าใครอยากได้นะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะ อันนี้ผมไม่ได้ขายเองนะครับ แค่มาแนะนำเฉยๆนะครับ มา มาแนะนำสำหรับปัตตาเลี่ยนที่ใช้งานแบบสมบุกสมบันนะ แต่ตัวเนี้ยมันจะมี ข้อแตกต่างก็คือสวิตช์นะครับ สวิตช์ อันนี้ก็ ก็คงแบบไม่ ไม่เป็นปัญหากับใครหรอกมั้ง แต่ แต่ผมก็คือผมจะใช้ปัตตาเลี่ยนตัวอื่นนะจะเป็นสวิตช์ เวลาปิดมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะปิดด้านหลังนะ มันจะทำให้แบบเรางงๆนิดนึงนะ อันนี้ก็มีข้อเสียประมาณนี้นะครับ แต่ว่า อย่างอื่นอะไรก็โอเคนะ น้ำหนักก็เบานะครับ สามารถตัดได้แบบสะบัดได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาแนะนำให้ประมาณนี้เลย สำหรับใครที่อยากได้ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย see you.